ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยแต่ทำไมมันถึงน่ากลัว ออกซิเจนในเลือดมันต่ำแล้ว น่ากลัวสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจซ่อนอยู่
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ จากกรณีผ่อนปรนมาตรการต่างๆลงบ้างแล้วนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนก็ได้เริ่มออกไปวิ่งกันตามสวนสาธารณะออกกำลังกายกันมากขึ้น แต่ภาพที่พวกเราเห็นกันส่วนใหญ่ก็คือต้องใส่หน้ากากอนามัยออกกำลังกายวิ่งไปด้วย แล้วก็มีแพทย์หลายๆท่านนะคะ ได้ออกมาเตือนว่าการใส่หน้ากากแล้วออกกำลังกายไปด้วย จะส่งผลให้ปอด หัวใจ หลอดลมทำงานหนักมากขึ้น ซึ่งจะเป็นอันตรายกับร่างกาย ในจุดนี้นะคะก็ยังไม่มีใครนะคะออกมาอธิบายแบบชัดเจนว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรยังไงบ้าง แพทย์หญิงนิษฐาเอื้ออารีมิตรนะคะ ท่านเป็นแพทย์ชำนาญพิเศษ ด้านอายุรศาสตร์โรคระบบทางเดินหายใจค่ะ โรงพยาบาลเอกชัย ท่านโพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาที่ผ่านมา ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณหมอแนทมากๆเลยที่แชร์และแบ่งปันผลการทดลอง คุณหมอแนทใช้ตัวเองเลยนะคะ เล่นจริงเจ็บจริงด้วยตัวเอง วิธีทดลองหนึ่งนะคะ คุณหมอใส่หน้ากากผ้าแบบที่ประชาชนทั่วไปใส่กันเนี่ยแหละค่ะ สองคือคุณหมอใช้วิธีทดลองด้วยการออกกำลังกายแบบวิ่งบนสายพาน ใช้ความเร็วเท่าเดิมที่คุณหมอเคยออกกำลังกายในช่วงปกติอยู่ในโซนสอง มีการ warm up ก่อนออกกำลังกายเนี่ยห้านาที แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งออกกำลังกายจนครบ สามสิบ นาที ห้า นาทีท้ายนะคะ คุณหมอได้เพิ่ม step จากโซนสองเนี่ยไปเป็นโซนสาม และสาม แทงเข็มเข้าไปในหลอดเลือดแดงแล้วดูดเลือดออกมานะคะ เพื่อตรวจหาค่าออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดทุกๆห้านาที และสี่ วัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในหน้ากาก เพื่อดูว่ามีการคั่งของคาร์บอนไดออกไซด์ในหน้ากากและส่งผลให้เราหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในร่างกายใหม่หรือไม่ ห้า นะคะ ระหว่างที่วิ่งการบันทึกความรู้สึกของตัวเองทุกๆห้านาที คือถามตัวเองอยู่ตลอดว่ารู้สึกยังไง เหนื่อยแค่ไหนที่วิ่งกับหน้ากาก และหก ทำการทดลองในห้องแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา ผลของการทดลองเนี่ยพบว่า หนึ่ง วิ่งได้จบตั้งใจไว้ สามสิบ นาที สอง ไม่เหนื่อยอย่างที่คิดแต่รำคาญหน้ากากในขณะที่วิ่ง สาม อัตราการเต้นของหัวใจสูงกว่าปกติ ห้าถึงสิบ ครั้งต่อนาที สี่ การเพิ่มขึ้นของอัตราการเต้นของหัวใจชันกว่าไม่ใส่หน้ากากเล็กน้อย ซึ่งคุณหมอคิดว่าถ้าวิ่งหนักกว่านี้นานกว่านี้น่าจะเห็นชัดขึ้นมากกว่านี้ ห้า ไม่พบภาวะเลือดเป็นกรด ค่า พี เอช ในเลือดอยู่ที่ เจ็ดจุด สี่สี่ ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า หก พบว่าค่าออกซิเจนในเลือดต่ำลงเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ต้องให้ความสำคัญนะคะ โดยเฉพาะตอนที่เพิ่ม speed ในช่วงท้ายนะคะ จากโซนสองไปเป็นโซนสาม ทำให้เกิดมีภาวะ mild hypoxemia หรือออกซิเจนในเลือดต่ำลงเล็กน้อยร่วมด้วย และ เจ็ด คาร์บอนไดออกไซด์ไม่คั่งอย่างที่คาดไว้ตอนแรก ปอดสามารถขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกได้ดี ก็คือวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดแล้วเนี่ยไม่คั่งอยู่ในเลือดนะคะ แต่นะคะตรงนี้ต้องให้ความสำคัญ เกิดการหายใจกลับของคาร์บอนไดออกไซด์หรือที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ rebreathing ซึ่งเห็นได้จากค่าของการวัด เอฟ ไอ ซี โอ ทู ไม่เป็นศูนย์ แล้วก็บางครั้งเพิ่มไปเป็นถึงแปดเลยนะคะ แล้วก็บางค่า เอฟ ไอ ซี โอ ทู ลดลง ซึ่งเป็นช่วงที่คุณหมอขยับหน้ากาก คุณหมอไม่ได้จะถอดหน้ากาก แต่หน้ากากมันจะหลุดก็เลยขยับหน้ากาก ซึ่งการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ rebreathing เนี่ย หรือการหายใจกลับของคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำตอนท้าย ซึ่งคุณหมอบอกว่าน่ากลัวมาก เพราะตอนนั้นคุณหมอไม่ได้รู้สึกเหนื่อย แต่มีการหายใจกลับของคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมคุณหมอถึงบอกว่ามันน่ากลัว ไม่ได้รู้สึกเหนื่อย แต่ทำไมมันถึงน่ากลัว และจากผลการทดลองทั้งหมด คุณหมอก็ได้สรุปออกมานะคะว่า หนึ่ง การใส่หน้ากากออกกำลังกาย มีการคั่งของคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำเมื่อออกกำลังกายถึงจุดหนึ่ง สอง อันตรายอยู่ที่ตอนที่เกิดภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำลง แต่ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยแต่อย่างใด ดังนั้นการฟังเสียงของร่างกายอาจจะไม่พอ ที่ถามตัวเองว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เพราะร่างกายไม่ได้เหนื่อย แต่ออกซิเจนในเลือดมันต่ำแล้ว น่ากลัวสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจซ่อนอยู่ อาจจะทำให้เกิดภาวะวิกฤตเฉียบพลันเกิดขึ้นได้ เพราะตัวเองไม่เหนื่อย แต่ออกซิเจนในเลือดต่ำ สามนะคะสำหรับคนที่ฟิตมากๆ อยากไปออกกำลังกาย outdoor แล้วจำเป็นต้องใส่หน้ากาก ให้ออกกำลังกายแบบ low to moderate exercise อย่าเริ่มแบบหนักๆ ขอให้ค่อยๆ ขยับ step และแนะนำว่าให้แวะจิบน้ำทุก สอง กิโลเมตร เพราะช่วงที่เราจิบน้ำเนี่ยเราจะได้ขยับหน้ากากออกบ้าง เพื่อทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในหน้ากากระบายออกไป ไม่คั่งอยู่ในหน้ากาก แล้วเกิดการหายใจกลับเข้าไปของคาร์บอนไดออกไซด์ และแนะนำว่าไม่ควรออกกำลังกายเกิน หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ไม่แนะนำสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว หรือมีความเสี่ยงสูงต่อโรคปอด โรคหัวใจ ผู้สูงอายุ อย่าใส่หน้ากากออกกำลังกาย ห้า ไม่แน่ใจว่าหน้ากากแบบอื่นจะส่งผลการทดลองแบบเดียวกันหรือไม่ หก ยังย้ำว่าในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะไปออกกำลังกายในที่สาธารณะและต้องอยู่ใกล้คนอื่นเกิน สอง เมตร ยังไงก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัย เจ็ด ควรมีหน้ากากไปเปลี่ยนหลายๆอัน เพราะถ้ายิ่งออกกำลังกายแล้วหน้ากากเปียกเหงื่อจะยิ่งทำให้หายใจยากมากยิ่งขึ้น แปด นะคะ ผลที่ได้จากการทดลองนี้อาจแตกต่างกันในแต่ละบุคคล เพราะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ความฟิตของร่างกาย อุณหภูมิขณะวิ่ง อากาศยิ่งร้อน ยิ่งสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ของคุณหมอเนี่ยออกกำลังกายในห้องแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา และลักษณะของหน้ากากอนามัยก็มีส่วนด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดลองของคุณหมอนิษฐา เอื้ออารีมิตรนะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่ลงทุนเจ็บตัวเองนะคะ แล้วก็เอาข้อมูลมาแบ่งปันกับพวกเรา สรุปอีกครั้ง การสวมหน้ากากอนามัยออกกำลังกาย จะส่งผลกับ สาม อวัยวะชัดๆ ก็คือ ปอด หัวใจ และหลอดลม เพราะจะทำให้ สาม อวัยวะนี้ต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้น ผู้ที่มีโรคประจำตัว สุขภาพไม่แข็งแรง หรือผู้สูงอายุ แนะนำว่าไม่ควรใส่หน้ากากในการออกกำลังกาย ช่วงนี้ถ้าใครอยากออกกำลังกายแนะนำว่าควรออกกำลังกายในบริเวณบ้านหรือห้องพักของตัวเอง ปรับเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ไปเพื่อเราจะได้แข็งแรงสู้กับโรคด้วย ไม่เกิดอันตรายกับร่างกาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆของเราได้ทราบข้อมูลดีๆนี้ด้วยค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพดีๆ กดติดตามไว้เลยนะคะ และถ้าคุณกดสั่นกระดิ่งไว้ เวลาแม่จ๋านำคลิปสุขภาพดีๆมาลง คุณก็จะไม่พลาดเลยค่ะขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ จากมาตรการผ่อนจาก จากกรณีผ่อนปรนมาตร